หลายท่านที่มีค่าสายตาสั้นนะคะ จะมีความเชื่อว่าเดี๋ยวพอแก่ขึ้นไปแล้วเนี่ยค่าสายตายาวเนี่ยจะมาช่วยหักลบค่าสายตาสั้นที่มีทำให้สายตาเนี่ยกลับมาเป็นปกติไม่ต้องใส่แว่น ต้องอธิบายให้ฟังอย่างนี้ว่าสายตาสั้น สายตายาวที่เป็นมองไกลเนี่ยกับสายตายาวตามวัยหรือว่า presbyopia เนี่ย การเกิดเนี่ยมันเกิดกันคนละสาเหตุนะคะ สายตาสั้นมองไกล เกิดจากที่ความโค้งลูกตาเนี่ยมันโค้งมากกว่าปกติ หรือบางท่านกระบอกตาหรือว่า axial length เนี่ยมันจะยาวกว่าคนปกติทำให้เกิดสายตาสั้นนะคะ เพราะว่าแสงเนี่ยมันตกไม่ถึงเนาะตกก่อนที่จะถึงจุดรับภาพ แน่นอนว่าทำให้มองไกลไม่ชัดนะคะ ต้องแก้ไขด้วยการใส่แว่นเนาะ ส่วนสายตายาวตามวัยนะคะ พออายุ สี่สิบ ขึ้นไปเนาะ เลนส์ตาเราไม่ได้ยืดหยุ่นเท่ากับช่วงวัยรุ่นแล้วนะคะ ส่งผลให้เวลาเรามองใกล้เนี่ย เลนส์ตาแทนที่มันจะป่องให้นะคะ เพื่อที่จะมองใกล้ชัดเนี่ย มันป่องไม่ได้นะคะ แบนก็ไม่ได้ละ เริ่มยากละ ส่งผลให้เกิดอาการสายตายาวตามวัยขึ้นมา พอมันปรับโฟกัสระยะใกล้ไม่ได้นะคะ วิธีแก้ก็คือ ต้องยื่น ยื่นมือนะคะ เพื่อให้ระยะเนี่ยมันไกลขึ้น เพราะฉะนั้นการที่มันจะมาหักล้างกันได้ หรือว่าหักลบกันได้ให้ค่าสายตาสั้นมันหายไปเนี่ย เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะคะ เพราะว่ามันเกิดกับคนละตำแหน่งเนอะ แต่ว่าการสายตายาวตามวัยเนี่ย มันจะมีในช่วงแรกก็คือรู้สึกว่ามองใกล้ได้ชัดขึ้นในท่านที่มีค่าสายตาสั้นเยอะๆนะคะ หรือบางคนรู้สึกว่าถอดแว่นแล้วมองใกล้เนี่ยสบายตากว่าแบบนี้เป็นต้น ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ ในท่านที่มีทั้งสายตาสั้นและสายตายาวตามวัยเนี่ย มองไกลก็จริงๆก็ยังคงเบลออยู่นะคะ มองใกล้ก็เริ่มไม่ชัด ซึ่งวิธีแก้เนี่ยสามารถแก้ได้ทั้งหมด สาม วิธีนะคะ หนึ่ง คือตัดแว่นแบบแยกกัน ก็คือเป็นแว่นสายตาสั้นเอาไว้มองไกลตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็ตัดเป็นแว่นอ่านหนังสือเนี่ยแยกไว้ตัวหนึ่ง อย่างที่สองนะคะ เป็นเลนส์ bifocal หรือว่าเป็นเลนส์สองระยะ ก็คือจะเป็นเลนส์ที่มีถ้วยอยู่ด้านล่างนะคะ มันจะมีทั้งแบบถ้วยคว่ำกับถ้วยหงายเนาะ เวลาเราจะมองไกลขับรถนะคะ เดินออกไปด้านนอกเนี่ยก็จะใช้โซนด้านบนเนี่ยช่วยในการมอง เมื่อไหร่ที่ต้องการอ่านหนังสือเล่นมือถือนะคะ ดู iPad ก็จะเหลือบตาลงมามองผ่านตัวถ้วยที่อยู่ด้านล่าง อย่างที่สามก็จะเป็นตัวเลนส์ progressive นะคะ เลนส์ progressive ก็คือสามารถมองได้หลายระยะเนาะ ไกลกลางใกล้นะคะ ที่เราเคยได้ยินกัน เหมาะสำหรับท่านที่ต้องใส่แว่นติดหน้าตลอดทั้งวัน ไม่อยากเปลี่ยนแว่นไปมาหลายตัวนะคะ รวมถึงเลนส์ progressive เนี่ยมันจะกลืนกันเป็นเลนส์เดียวเลย มันจะไม่ได้มีตัวถ้วยด้านล่างนะคะ เวลาใส่ไปด้านนอกเนี่ยคนก็จะไม่รู้ว่าเราเริ่มมีสายตายาวตามวัยแล้วนะคะ สามารถใช้งานได้ง่ายนะคะ ยิ่งปัจจุบันนี้ตัวเลนส์ progressive เทคโนโลยีเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะทำให้ปรับตัวง่าย เข้าสู่ part ขายของค่ะสำหรับท่านที่มีปัญหาสายตายาวตามวัยนะคะ สนใจวัดสายตาสามารถเข้ามาได้ที่ร้านแว่นตา Specialist Optic ได้เลยค่ะ ที่นี่วัดสายตาโดยทัศนมาตรนะคะให้คำแนะนำนะคะ
เรายินดี
เพื่อหาสิ่งที่ดีที่สุด ตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ของคุณมากที่สุดค่ะ สามารถจองคิวเข้ามาได้เลยนะคะ ร้านเปิดตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ